มาชมของเล่นสมัยก่อน ตั้งแต่ผู้เฒ่าโบราณ ท่านสอนเอาไว้ มีเสือกด้วยเส้นหนึ่งครับนี่ เสือกควายตะกี้ เสือกลามควายแหละ เสือกลามควายเพิ่นให้หามากให้เล่นผู้เฒ่าเพิ่นมาให้เด็กน้อยเล่น ให้ลูกหลานแหละเล่น คนสมัยเก่า คนโบราณ มีเสือกอยู่เส้นเดียวมาทบครึ่ง เสือกเส้นหนึ่งมาทบครึ่ง ทบครึ่งแล้วสอดใส่เกือบแตะ เกือบแตะเกือบโบราณตะกี้ละเกือบอีแตะ แต่เก่าบ่มีดอก ดาวเทียมยังบ่ทันเกิดอยู่ตะกี้ เกิบอีแตะดาวเทียมยังบ่เกิดเกิดแต่อีแตะ เกิบอีแตะเกิบตีรถแหละตะกี้ มาสอดเขานี้ เพิ่นสอนให้เล่น คนโบราณ เฮ็ดได้จังสิออกได้ เพิ่นว่า สอนให้ลูกหลานเล่น เฮ็ดได้สิเอาออกจากเกิบได้นี่เสือกนี่ เสือก ใส่หัวคิด เด็กน้อยเนาะตะกี้เนาะ เขาโรงเรียนอยู่ป.2 ป.3 นี่แหละ เพิ่นสอน ผู้เฒ่าเพิ่นสอนให้เล่นบ่มีแนวเล่นแล้วเพิ่นก็หาแนวให้เล่นเนาะ หาให้ลูกหลานเล่น เฮ็ดได้จังสิออกได้ คิดไปคิดมาเอา จั่งใดเนาะว่าซั่น พลิกไปพลิกมาอยู่เกิด เอาออกได้แนวใดว่าซั่น นี่ ดึงออกบ่ได้ ใช้หัวคิดแล้ว เฮ็ดแนวใดสิออกได้ มาก็คือเก่า เอาตัวนี้มากอะ ดึงมานี่ก็ครึ่งคือเก่าอยู่ บ่ออก ผู้เฒ่าเพิ่นตะกี้ สอนให้ลูกหลานเล่น บ่ออกแล้ว ลูกหลานก็ยอม สิออกแบบใด พลิกไปพลิกมาอยู่ ออกบ่ได้ เรื่องนี้ใดก็ออกบ่ได้ เฒ่า เพิ่นสอน ยอมและเด็กน้อยก็ยอม ใส่หัวคิดอยู่ยอมเด็กน้อยก็ได้ ลูกหลานก็ยอม หลานก็ยอมแล้ว เบิ่งพ่อใหญ่สิเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั่น ก็จับตัวไตนี่นี่จับ เสือกตัวไตนี่ จับเสือกตัวไตนี่ ออกมา ปั๊บ หลุดปัดเลย โอ้คือเก่งแท้ พ่อใหญ่ว่าซั่น พ่อคุณตะกี้เอิ้นแต่พ่อคุณ พ่อคุณแม่คุณแหละ พ่อปู่แม่ย่าแหละที่เพิ่นสอนตะกี้ สอนให้เด็กน้อยเล่น นอนไร่นอนนาตะกี้ นอนไร่นอนนานอนทงบ่ได้เข้าบ้านแล้วนอนอยู่ทงไร่ทงนา มันก็บอกแล้วนะ หาให้เด็กน้อยเล่น เอาเสือกคุ้ยมาเพิ่นว่า มาผู้สิพวกคุณสิเล่นให้เบิ่งว่าซั่นผู้ปู่สิเล่นให้เบิ่งว่าซั่น เอามาโลดว่าซั่นเกือบแตะ เกือบแตะกิ่งหนึ่งว่าซั่น เอาเกือบแตะ บ่มีเกือบ มีหยังเกือบ ท่าศอกท่าซ่านก็บ่มีเด้ดาวเทียมก็บ่มีแต่กี้มีแต่ เกือบอีแตะ เกือบอีแตะแหละตะกี้ ครับเกือบตีนรถบ่ตะกี้เพิ่นผู้เฒ่าของเพิ่นใส่ตะกี้ เพิ่นก็เอามาเฮ็ดแนวนี้แล้วนี่ปั๊บเข้ามานี่ สอดเข้ามานี่ก็ เสือก คุ้ยล่ามคุ้ยเนาะ ปั๊บ เอามาสอดใต้นี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็บ่ออกจักเทื่อเด็กน้อยก็ได้ ลูกหลานเฮ็ดก็ได้ เพิ่นบอกก็จังฮู้จักบาดนี้ ดึงตัวนี้เราอะ ปั๊บออกมาก็ ปืดออกเลยดึงปืดออกเลย โอ้ พวกคุณนี่ เก่งนะเพิ่นว่า เอาครับจบครับคลิปนี้ครับ ของเล่น แต่บัวเฒ่าโบราณเพิ่นว่าเพิ่น บอกสอนลูกหลานตะกี้